แรงวิ่งไปแยกให้มันเกินขาตั้งขาที่สองอ่ะ อ๋อนี่ขาแรกแล้วก็ ขาสอง และตาม ตามหมุนตามไปหัวตามหัวตาม ถ้าเกินนั้นมันจะเอาขึ้นมันจะเลี้ยวขึ้นว่าทัน
มันโล่มเหรอเนี่ย
เอายิงสองเขาแล้วไปรวด
เด็กขับเป็นน้ำเข้าบ่น้อนี่เนาะ ไปบ่ได้ละ
ยืดเดินนามาก่อน
สาวเอ๋เอ้ยไปได้ปะเนาะสาวเอ๋เนาะ
พอถอยถอย เนี่ย หักขวาหักขวาตรงไปก่อนตรงไปก่อนอย่าเพิ่งขวางก็เงยพับพับ <laughs> เดินนามาไหม พอพอ
ทางกับมือนบัดที่นี่
ไป พอพอพอถอย ก็ถึงแล้ว เดี๋ยว หมุนขวาค่อยๆหน่อยจะให้ล้อมันขวางน่ะ หมุนขวา เนี่ยถอยไปก่อนไล่ไปก่อน ถอยไปเลย ขวาขวาอีกขวาอีกขวาอีก ไปไปไป ไม่ต้องเหยียบแฮง เหยียบค่อยเหยียบค่อยไป หมุนขวาอีกขวาอีก ไปเลยเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไป เหยียบไปเหยียบไป
ตกลมแล้วบัดนี้
โยกนี้
รถตกลมด้วยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งรถตกลมแล้ว
พอพอ ถอยลงไป
ฝนตกทางมันมึนมันเลยลม
อย่าหักไหลอย่าหักไหล ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
มันมึนพอดี
เหยียบไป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  เบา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 
อันนั้นมันมึน
เด็กแค่ยังแล้วก็ไป มันต้องไป
มันมึน
ต้องมาทางเรา เดินนาไม่หรอเดินนาไปแล้วจะเพิ่งพักรอนะถอยกลุ่มไปก่อน
มันมึนมันก็เลย
ลงไปเลย มองแง หมุนขวา
มาทางพี่ <laughs> เออเจ้าของหักใส่เนาะ
ไปเลยไปเลยหักไปเลย หักไปเลยไปเลยหมุนมาเลย เอา หมุนเบิดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเหยียบนะไม่ได้
ก้อยเลยไม่ค่อยถอยเนี่ย
เออ ถอย
เออ
มาไปไหม
มันจะไปเหยียบลำโพงแล้วน่ะนะ
เดินมาไปไหม เดินมาหักซ้ายไป มาถอยไปดิ
ก็ได้ต้องถอยนะ
หัวไปซ้ายซ้ายไปขวา
ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา
ไปลงไปเลี้ยงไปเลี้ยงขวาไป ซ้ายไปซ้ายไป
สอบใบขับขี่ได้บ่เนี่ย
เอาหางไปทางซ้ายอ่ะไปทางไหน มาได้เดินหน้าไหมเหยียบ หมุนขวาไปซ้ายหมุนซ้ายไปขวา เกียร์แตกเกียร์นะเกียร์เย็นเกียร์แตก
เฮียแตกแล้วขับบ่ได้ยักเทียเฮียแตกแล้วไปได้แล้วบัดนี้ข้างแล้ว
เอาหางไปทางซ้ายเอาหางไปซ้าย เอาหางไปซ้ายอีก หางไปซ้ายอีกหางไปซ้ายอีก ซ้ำเก้าเลยว่าได้โยกที่อย่างเลยเอา มาพ้นมาพ้น ว่า
ละลายบอก
พอเดินมาเดินมาเดินมา
ไปขยับลำโพงออก
เดินมา หักซ้ายไป ซ้ายไปพูด ไปแบบนี้ ดันมาดันมาเลยดันมาเลย
เป็นโค้งแม้ทั้งนั้น
ดันไปอีกดันที่มันเลี้ยงขนาดมองกระจกหลังอ่ะ มองหางมันตรงยัง เห็นว่าหางมันเฉียงอยู่ดันในหางมันตรงอ่ะ ดันอีกดันอีก ดันไปอีก เรื่องหางไอ้หางมันตรง พอตรงแล้วกันคืนตามเลยแบบที่นี่ แล้วดันอีกดันอีก ดันอีกดันอีก ดันอีก คืนตามมาที่ คืนตามเลยตามเลยตามไปเลยตามไปเลย คืนไปเลยมาทำนี้คืนไปเลย แล้วก็ขึ้นรอบขึ้นรอบ
ใกล้แล้วใกล้จะได้แล้ว
ขึ้นรอบขึ้นรอบขึ้นรอบ ขึ้นรอบดัน เกี่ยวหัวมาทางนี้ นะพอเกี่ยวไปเกี่ยวหัวมานี่กล้องบึ้งมันจะเห็นปลายหางมาที่นี่ แล้วค่อยขึ้นกลับคืน แล้วใต้หัวบึ้งหางจะของ นั่นแหละดันไปอีกดันไปอีก
ยอยอยอ
เออดันไปดันไป
ยอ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 
หางก็เข่าเห็นไหม
เอาจอดดีก็ได้ จอดดีแล้ว อย่าไปไกลหลายพอให้ไว้แต่ให้ย่างแนวทางนั่นน่ะพอแล้ว
พอพอ
มันมีรถเข้ามาดอกมือนี้แม่โคบ่เข้าบ้าน เออนั่นละ เฮียแตกเฮียแตนบ่อ้าวเราจะมาสัมภาษณ์คนขับนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สอบใบขับขี่ได้ไหมคะ
ไปได้ครั้งแรกค่ะ
เอาอีกสักคันไหมคะ
สองเท้าออกไง โอ้สองเท้าออกไง
เดี๋ยวถ้าขับเป็นแต่แม่จะออกให้คันหนึ่งนะคะ ไปขับกับพี่อาร์ตคนละคันเลยค่ะ วิ่งนำก้นกันไปเลย